โอเค เริ่มถ่ายทอดสดว่ะ เฮ้ย เรามาอยู่กับเกม Division สอง นะครับทุกคนมา วันนี้ผมจะมาเป็นทหารลองดู เฮ้ย ทำไมพ่อหนุ่มคนนี้เขาดูเข้มจังวะ เอาจริงนะสร้างสร้างตัวละครนี่ก็น่าจะนาน เพราะนั้นผมจะสุ่มเอา เฮ้ย อันนี้ได้ว่ะ ไอคนนี้มันน่าเหมือนทหารจัด โอเค เราจะเอาแค่นี้แล้วกัน confirm ไปแล้ว นี่ เสร็จสิ้น ไปครับ เราไปเป็นทหารกันสักหนึ่งตา เจอกับ นายพลใช่ไหมวะ หมูภาพยังสวย ดูสิ ไปที่ marker อย่างนั้นเหรอ
Over here.
ทางนี้ ไปเร็ว
Meet me at the gate.
ไปเจอกันที่ประตูนะ แล้วก็จะเหยาะไปก่อน โอ้โห What the fuck man agent ตามฉันมานะ โอเค ชิปเราต้องการ backup นะโอ้มีคน เฮ้ยเชี่ย นึกว่าขาขาด พอได้อยู่ พอได้อยู่ ปั๊บ ยังไง แกสินะ เอ้ยเฮีย บอกเลยก่อนนะว่าผมยิงปืนไม่แม่น
Incoming hostiles.
เฮ้ยระเบิด นี่ไงล่ะ แตกพนุ่ม แตก เฮ้ยไอ้นี่ สวยใกล้ตายเลยยัง แตกแล้ว ยัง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 เฮ้ย เพื่อนเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
We have to get down there to help him.
ได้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 โอ้ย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  ยิงเข้าไปในดงเพลิง มาช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห ดูดิ นี่เราต้องช่วยพลเรือนนะ ไม่นะ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
That can't be right.
Waterfront อย่างนั้นเหรอ มาจากทางน้ำสินะ แม่หน้าเราดิมันยังหล่อมันยังเข้มไอ้นี่ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห มาทางน้ำจริงด้วย อ่าบ้าเอ้ย ไหนอะไม่เห็นมีเลย นี่เหรอ อยู่ไหนอะ ฝนก็ตกหนัก พายุก็มา โหมีเครื่องอย่างไฮเทค น่าจะเป็นป้อมปืนย่อมๆนี่ไง โอ้โห อย่างใหญ่ อันนี้อุปกรณ์พังหมดแล้วเรียบร้อย บ้าเอ้ย นี่มันแย่จริงเลย พังหมดแล้ว โอเค ยังพอใช้งานได้
This is the source code.
โอเค นี่คือที่อยู่โค้ดอย่างนั้นเหรอ วอชิงตันดีซีมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
Get down!
เอาละหมอบลง ทุกคนหมอบลง ไอ้ยะ โอ้โห ระเบิดภูเขาเผา กระท่อม
Someone has to stay. We can't just leave these people here.
มีทุกคนอยู่ที่นี่ เราจะทิ้งคนไว้ข้างหลังไม่ได้นะ
Whatever happened, it needs to be fixed or it's all over.
มันจะไม่เกิดขึ้น เอออะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราต้องช่วยทุกคน โอเค ไป
I'll do what I can here.
เอาละ เดี๋ยวฉันจะคุมกันเอง ไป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  โอ้โห เจ๊แกสู้เต็มที่ เราต้องไปช่วยทุกคนที่เหลือ นั่นคือคำสั่งของกัปตันสินนะ โอเค ดูซิว่าเราจะต้องทำอะไร อันนี้คือเราน่าจะเป็นพวก agent พวก Division นะ คอยช่วย คนภายนอกจากพวกไฮยีน่า โอเค น่าจะประมาณนั้น เท่าที่ผมเข้าใจนะตอนนี้ เราต้องการการช่วยเหลืออย่างทันที ใครก็ได้ ไปเลยครับ ดูเหมือนว่าจะมีการโจมตี เรามีปืนอะไรบ้างวะเนี่ย มีอันนี้คืออะไร shotgun แล้วก็ เอ็ม โฟร์ หรือเปล่าวะเนี่ยไม่มั่นใจนะ อันนี้มัน เฮ้ย คนศัตรูศัตรู หลบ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  มีสองตัวเฮ้ยตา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 ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บยิงยอยิงกดมันไว้ยิงกดมันตายหนึ่ง ไปตรงนู้น ปุ๊บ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  อันนี้เพื่อนโอเค โอเค ต้องไปตรงนู้นตายยังเนี่ยเพื่อนนะ ยังไม่ตายใช่ไหมพวกอ้าวตายแล้วนี่หว่าเวนเอ้ย ถ้าเกิดได้ยินความถี่นี้แล้วก็
So you keep moving forward and blindside these bastards.
ให้รีบไปเร็วๆเลยให้จัดการไอ้พวกนี้ด้วยโอเคได้เลยทุกคน เฮ้ยหลบหลบหลบ ไอ้พวกนี้ไงแตก แตกแตกไปหนึ่งไอ้พวกข้างบนปืนมีปืนใหญ่ เฮ้ยเชื่อเอ้ย แย่แล้วเราต้องหลบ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 มีระเบิดไหมเนี่ย มีอยู่สวย ตรงนี้ เอาใหม่ โยน ตูม เรียบร้อยแตก แตก ยิงแบบยิงแบบกาดยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว โอเคต้องเข้าไปข้างในนะเฮ้ยรอไม่ไหวให้มันจบสักทีสินะ โอ้มีคนบาดเจ็บเต็มไปหมดเลยเฮ้ยอย่าตายนะพ่อหนุ่ม ต้องช่วยกันเข้าไว้ก่อน ไป ในโลกแบบนี้นะต้องช่วยเหลือกัน ขึ้นไปข้างบนดูซิว่าเขาจะให้เราไปทำอะไร อ๋อไปตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวค่อยไปนิวยอร์ก <laughs> ไป ไปหาคนก่อนนะครับขอทางหน่อย ผมทอทหารอดทนกำลังไป เรื่อยๆสวัสดี agent เฮ้ยเสียงปืนเสียง ปืน
What you can do to take some pressure off them.
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอ แล้ว
But don't forget that we have to get the Shade Network back to full strength.
หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน
In a lot of places, the division has been the only thing holding people together.
หาที่หลบ หาที่หลบ ตรงนั้นมีเพื่อนเราอยู่นะ
See is the priority. Most agents are completely cut off.
ไหนอะนี่เห รอ แตกก็ซะ ไอ้พวกไฮยีน่า
We're not gonna last long without support.
ไก่กา อยากอยากอยากลองระเบิดป่ะ ทำไงวะ หรือว่ากด Q เหรอกด Q เพื่อใช้ skill แบบนี้เหรอ ไปนู่นเร็วมึงจะวิ่งมาหากูทำไมวะเนี่ย ระเบิดไปเนี่ย What the fuck ให้มันได้เอาลูกกระสุนหมดอีก โดนมึงไปดิ เออนู่นน่ะ เห็นไหมบูมเลยลุง บูม <laughs> เป็นโกโก้คันช์ โอ้โหดูสภาพบ้านเมืองสิครับ โคตรเละอ่ะดูดิ โอ้ my god man อันนี้คือตายแล้วเนี่ย พระเจ้าช่วยเอ้ย ผมขอลองไอ้ระเบิดใหม่ดิ งงกับมันมากเลยว่ะ ฟึบนะ แล้วก็คิวอ๋อเลือกแบบนี้ได้ นี่ไงนี่ไง แตกไปหนึ่งเดี๋ยวลองปืนสองหน่อยดิ เฮ้ยปืนนี้มันค่อนข้างจะดีดว่ะแต่แรงอยู่ ต้องกดหน้าลงอืมโอเคหมดยัง น่าจะหมดแล้วสวย เสร็จไปหมด บรรยากาศมันเงียบเหงานะดูดิ ถ้าเกิดโลกอนาคตเราน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่ามันคงจะใกล้แล้วแหละ ในอนาคตอันใกล้นี่แหละคิดว่าพอตอนนี้ก็มีทั้งโรคระบาดมีทั้งการเกิดจลาจลเฮ้ย คิดแล้วมันก็เหนื่อยใจข้างหน้ามีเต็มเลย โอเคตรงนี้น่าจะยังไปไม่ได้งั้นเราไปตรงนี้ก่อน สวัสดีพวกยิงนะเราเองโหเอารถเอารถมากั้นอย่างนี้เลยนะ โอเคเก็บปืนละ เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน ไวรัสนี่น่าจะไม่ใช่ซอมบี้นะเหมือนที่ผมบอกน่าจะเป็นแบบพวกติดเชื้อแล้วตายไปเลยอยู่ตรงไหนข้างบนนี่เหรอกำลังขึ้นไปครับทุกคน เฮ้ยพี่บึกว่าไงครับพี่บึก โอเคขึ้นมาแล้วไปผิดไปถูกต้องขออภัยโอ้โหดูดิแผลเต็มตัวเลยเจ๊ โอ้โห ยังบู
You know you got your own problems to deal with. Girl.
ไฮยีน่ามันเอาลูกสาวฉันไปไปช่วยลูกสาวของเจ๊แกนะเจ๊โฮเซใช่ไหม คือผมยังไม่ได้รู้ระบบมากนะตอนนี้ก็ยังจำไปไม่ได้แล้วว่ามันอัปเกรดของยังไงเออเออเดี๋ยวดูดูดู อู้ทำอาหารกันเหรอ ขอสักอุ้ยไข่ดาวด้วยว่ะ เจ๋งไปเลย มีอะไรเนี่ยกินกันโอเค ประชากรก็ต้องอยู่อาศัยนะ โอเคไปกันต่อเลยทุกคนเฮ้ยสวัสดีคนดูสองคนโอ้โห สวัสดีแมน พูดคุยทักทายกันได้นะ
You're right next to the Grand Washington.
กด H เหรอ
Okay, here we go.
Holy shit อะไรวะเนี่ย
Head to the service entrance on the east side of the building.
โหระเบิดระเบิดภูเขาเผากระท่อม ไปแล้วพวกมึง ไปละโดนซะ ตุ้มตุ้ม
Once you're inside, find a way to the atrium.
แตก โอเค เขาบอกให้เราเข้าไปข้างในนะ เสียง ต้องเช็คไปเรื่อยๆนะ โอเคตรงนี้ตรงนี้ reload ก่อนก่อนขึ้นไป reload reload ให้เสร็จสิ้นไป ไม่มีโอเคสวยงาม เก็บของมาให้หมด เฮ้ยมันรู้อ่ะ เป็นไงล่ะเขาเรียกว่ากลาด เฮ้ยลูกศรหมดใจเย็น อืมเฮ้ยเปลี่ยนเป็นปืนเดิมดีกว่า โอเคโยนระเบิดได้ นี่ไงไปเลย เราไปซ้ายพวกเวน ตูมแต่กลายเป็นโกโก้คัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะเฮ้ย ลบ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  โอ้โหปืนกลจากฝั่งนู้น เขาเรียกว่าซวย ซวยจริง แต่ว่าซวยได้ไม่นานหรอก นี่ไงล่ะ ระเบิดทั้งฟลอร์ <laughs> อ้าวโอเคต้องกดเปิดเองด้วย อ๋อมันติด บ้าเอ้ยลิฟต์ติดนี่วะ เอาข้างบนก่อนดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลย เขาเรียกว่า แตก เฮ้ยข้างหลัง เอาลูกกระสุนหมด โอเค โอเคเกือบไม่รอด ฟึบ เฮ้ยขบวนแล้ว สวย นี่ก็บนดาดฟ้าละแล้วยังไงต่ออันนี้น่าจะขึ้นได้ โอเค เอานี่ไงเพื่อนเรา กดปุ๊บ ว่าไงพวก
Glad you made it.
ดีใจที่เธอทำได้นะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับคุณผู้หญิง งั้นเราไปลุยกันเลยเดี๋ยวผมนำเอง ได้ ได้เลยคุณผู้หญิง เดี๋ยวผมลุยเอง มันอยู่ไหนหาก่อน มีเอหนึ่งอยู่ตรงนู้น แตก เอาเฮ้ยสวยแล้วกู ยิงผิดทาง <laughs> ชีวิตเปลี่ยน ไปตรงนู้นไปตรงนู้น แตก ตัวนี้หนึ่ง ได้มึงไม่ออกมาใช่ไหม ตาย โหนี่มันแทงป่าวะนะ ตายหมด ตายหมด เฮ้ยเพื่อน มึกโม ลูกสุนหมดเจนเจน ยิงแบบ เฮ้ยอันนี้มันระเบิด ระเบิดโดนตัวเอง เฮ้ยเพื่อนมีโดนว่ะ ไอ้บ้าเฮ้ยไอ้นั่นก็ยิงจังเลย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ตายตายจะปีนเหรอ ผมรู้ละ ผมไป ไปดักมันดีกว่าวะ
We're gonna have to punch through his armor.
ได้ได้ได้ ไปเลย ระเบิดมาซะ ตุ้ม ตัวนี้เหรอ ตัวเถิกนี่ไง แต่ตัวเล็กก็ต้องเก็บ โอเค แตก ระเบิดพร้อมไหมเนี่ยระเบิดหมด What the fuck เฮ้ยใครยิงวะ ยิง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  ยิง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 เฮ้ยหลบ มึงแทงเหรอมึงแน่นเหรอไอเนี่ยตัวแน่นเหรอ แตกไปดิตัวแน่นน่ะ หมดแล้วฮูรี fucking Shit man สวย ขอของหน่อยนะครับ loot all ไปเลย loot all ไปให้หมด แจ่มแมว รอให้เราเปิดประตูสินะอ่าเขาเปิดให้ โอเค
Eleanor?
เอานี่ไง
Your mom sent us to bring you home.
ลูกสาว แม่เธอส่งพวกเรามา เจ็บไหม
Who are you?
คุณเป็นใคร
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้น
She's in shock.
เธอแค่
I'll bring her down when she's fit to move.
ตกใจนะ ตอนนี้ เอาละฉันจะพาเธอไปเอง
Let's meet at the theater later.
ไปเจอกันอยู่ที่ฐานนะ คือเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคได้เลย ดูแลเธอดีๆล่ะ คราวนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเค ยังไงนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะ stream พับ จี ต่อเลยดีกว่า เผื่อใครอยากดู stream พับ จี ต่อเลยนะ โอเค See you man.